SMG News.
Nittan รับ The Runner Up of Quality Management Award NBMT จัดกิจกรรม QCC Award FY 2023 ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงาน SYMR ร่วมประชุมสร้างความยั่งยืนเกษตรกร เมื่อเร็วๆนี้บริษัท Nittan ประเทศไทยจำกัด ได้รับรางวัล The Runner Up of Quality Management Award 2022 จากบริษัท Toyota Daihatsu Engineering and Manufacturing จำกัด ซึ่งเป็นรางวัลจากผลการดำเนินงานทางด้านคุณภาพตลอดทั้งปี จากความมุ่งมั่นที่พนักงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรฐานการทำงานที่ดี เพื่อคงรักษาไว้ซึ่งคุณภาพสินค้า และความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าต่อไป บริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม QCC Award FY 2022 เพื่อเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ โดยการส่งเสริมให้พนักงานทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปรับปรุงการทำงานของตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยภายในกิจกรรมจัดให้มีการประกวดการแข่งขันภายใน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม โดยมีผู้ชนะเลิศในแต่ละกลุ่ม ทั้งนี้กิจกรรมดำเนินการจัดขึ้นปีละ1ครั้ง เพื่อนำไปสู่แนวทางการพัฒนาองค์กรร่วมกันของบริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด บริษัทสยามยามาฮ่ามอเตอร์โรบอติกจำกัด ได้รับเกียรติให้เข้าร่วมงานการประชุมเชิงปฏิบัติการการบูรณาการนวัตกรรมอาชีวศึกษา เกษตรสุดความยั่งยืน ภายใต้ BCG และการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เพื่อรับนักศึกษา ปวส เข้าร่วมฝึกงาน เมื่อเร็วๆนี้ ณ วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี